กฎแห่งกรรม เรื่อง มงคลของชีวิตคืออะไร คำว่ามงคล เหตุที่ต้องเรียนรู้เรื่องมงคลชีวิตมีสิ่งที่น่าคิดอยู่ประการหนึ่งก็คือ การเกิดมาเป็นมนุษย์ เพียงแค่การศึกษาหาความรู้สูงๆเพื่อให้มีสติปัญญา ที่จะทำมาหากินได้สะดวกสบายโดยไม่ติดขัด เท่านี้ยังไม่พอยังไม่แน่ว่าจะหาความสุขได้ เพราะความรู้ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ทั่วไป เป็นความรู้เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเท่านั้น คือเลี้ยงส่วนที่เป็นกาย แต่ส่วนที่เป็นใจยังไม่มีอะไรไปหล่อเลี้ยงได้ เนื่องจากมนุษย์เรานั้นมีส่วนสำคัญอยู่สองส่วน นั่นก็คือกายและใจ ในเมื่อกายต้องการอาหารไปเลี้ยง เพื่อให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บหรือความหิวโหย และให้ร่างกายเกิดความเจริญเติบโตขึ้น ใจก็เช่นเดียวกัน ต้องการอาหาร นั่นก็คือธรรมะมาหล่อเลี้ยง เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้พ้นจากความโลภ ความโกรธ และความหลง เพื่อยกระดับจิตใจของมนุษย์ให้สูงขึ้น จะได้พบกับความสุขควบคู่ไปกับการประกอบอาชีพทำมาหาเลี้ยงชีพนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ จึงต้องมาเรียนรู้ธรรมะโดยเฉพาะเรื่องของมงคลชีวิต เพราะไม่มีเพียงเพื่อความสำคัญดังกล่าวแล้ว ยังง่ายต่อการทำความเข้าใจและนำไปปฏิบัติตามได้อีกด้วย ที่มาของคำว่ามงคล เมื่อย้อนหลังไป 26 ศตวรรษ ประชาชนชาวชมพูทวีปในสมัยนั้นกำลังตื่นตัวในเรื่องของการค้นคว้าปัญหาเกี่ยวกับชีวิตจิตใจ เช่น มนุษย์เรานั้นเกิดมาจากที่ไหนกัน ตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหน ทำอย่างไรจึงจะมีความสุขในชีวิตได้ ทำอย่างไรจึงจะมีความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงานต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ได้มีการชุมนุมกันตามสวนสาธารณะบ้าง ประตูเมืองบ้าง จัตุรัสต่างๆบ้าง เพื่ออภิปรายในปัญหาเหล่านี้กันอย่างกว้างขวาง เมื่อมีผู้อภิปรายมากเข้า หลายต่อหลายคนก็ออกความคิดเห็นต่างๆนานา แต่ต่างก็โฆษณาเผยแพร่ความคิดของตัวเอง ใครมีความเชื่อหรือมีคนที่เชื่อตามมากก็จะกลายเป็นอาจารย์เขา มีลูกศิษย์ลูกหากันคนละมากๆ ขณะที่การชุมนุมในสาธารณะกำลังเฟื่องฟูในยุคนั้น การอภิปรายกำลังเป็นไปอย่างครึกครื้น ปัญหาต่างๆได้ถูกฟาดฟันด้วยวาทะคมคาย เรื่องแล้วเรื่องเล่า โดยไม่มีใครคาดฝัน ได้มีผู้เสนอญัตติสำคัญเข้าสู่วงอภิปรายว่า อะไรคือมงคลของชีวิต ดูรูปปัญหาแล้วก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไร แต่เมื่อมีผู้เสนอตัวขึ้นกล่าวแก้ กลับถูกผู้อื่นกล่าววาทะหักล้างอย่างไม่เป็นท่า ท่านทั้งหลายโปรดฟังทางนี้ ข้าพเจ้าทราบดีว่าอะไรเป็นมงคล มีนักอภิปรายผู้หนึ่งนามว่า ทิฏฐมังคลิกะเสนอตัวขึ้นในที่ชุมนุมนั้น แล้วพูดขึ้นว่า รูปที่ตาของพวกเราเห็นนี่แหละเป็นมงคล ลองสังเกตดูสิ เมื่อเราตื่นแต่เช้าตรู่ ได้เห็นนกบินเป็นฝูงๆ ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ได้เห็นต้นไม้สีเขียวๆ เห็นเด็กเล็กๆน่ารัก สิ่งที่เราเห็นนี่แหละเป็นมงคล พอทิฏฐมังคลิกะกล่าวจบลง นักอภิปรายอีกคนหนึ่งชื่อว่าสุตตมังคลิกะก็กล่าวหักล้างทันทีว่า ช้าก่อนช้าก่อนท่านทั้งหลาย อย่าเพิ่งเชื่อที่นายทิฏฐมังคลิกะกล่าวนั้น เป็นไปไม่ได้ ถ้าสิ่งที่ตาเห็นแล้วเป็นมงคล เวลาเรามองเห็นอุจจาระปัสสาวะ คนที่เป็นโรคร้าย สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเป็นมงคลด้วยสิ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ต้องหูสิท่าน หูที่ได้ยินเสียงฟังเสียงอยู่นี้แหละเป็นมงคล เมื่อตื่นเช้ามาเราก็ได้ฟังเสียงนกร้องบ้าง เสียงเพลงบ้าง เสียงแม่หยอกลูกล้อเล่นกับลูกบ้าง เสียงพูดเพราะๆบ้าง เสียงลมพัดยอดไม้บ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ เสียงที่หูได้ฟังจึงเป็นมงคล สุตตมังคลิกะได้กล่าว ไม่ทันที่จะขาดคำนั้น ก็มีนักอภิปรายอีกคนหนึ่งชื่อว่า มุตตมังคลิกะ ได้กล่าวขัดแย้งขึ้นทันทีว่า จะเป็นไปได้อย่างไรล่ะ ถ้าเสียงที่หูได้ยินเป็นมงคล อย่างนั้นเวลาเราได้ยินคนด่ากัน คนขู่ตะคอก คนโกหกมดเท็จ เสียงเหล่านี้จะเป็นมงคลด้วยหรือ ต้องเป็นอารมณ์ที่ใจเราทราบสิท่าน จึงจะเป็นมงคล เพิ่งสังเกตว่า เมื่อเราตื่นแต่เช้ามาได้ดมกลิ่นหอมของดอกไม้ จับต้องสวมใส่เสื้อผ้า รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อย เป็นอารมณ์ที่ใจเรารับรู้ รับทราบ นี่แหละจึงเป็นมงคล ในขณะที่พูดจบอีกนั้นเหมือนกัน ก็มีนักอภิปรายอีกคนหนึ่งแย้งขึ้นทันทีว่า จะเป็นไปไม่ได้ ถ้าอารมณ์ที่ใจเรารับรู้เป็นมงคลแล้ว อย่างนั้นเวลาที่เราได้กลิ่นเหม็นๆ จับของสกปรก คิดเรื่องชั่วร้าย อารมณ์ตอนนั้นจะเป็นมงคลไปด้วยหรือ ข้อวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องมงคลนี้ ได้แผ่ขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวางทั่วแว่นแคว้นในบ้านในสภา ในสโมสร ในหมู่คนเดินทางและอีกหลายต่อหลายที่หลายแห่ง ปัญหาเรื่องมงคลได้ถูกนำขึ้นมาถกเถียงกันอยู่ทั่วไป ไม่เฉพาะแต่ในหมู่มนุษย์เท่านั้น แม้พวกเทวดาเมื่อได้ยินมนุษย์ถกเถียงกันก็นำเรื่องของมงคลมาถกเถียงกันบ้าง ตั้งแต่เทวดารักษามนุษย์ ภูมิเทวา อากาศเทวา ตลอดจนเทวดาบนสวรรค์ทั้ง6ชั้นจนถึงพรหมโลก ต่างก็นำเรื่องมงคลมาถกเถียงกัน ปัญหามงคลนี้ได้กลายเป็นมงคลโกลาหล ร่ำลือกันกระชอนไปหมด ทั่วทั้งมนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก แต่ก็ไม่มีใครชี้ขาดได้ว่าอะไรเป็นมงคลของชีวิตกันแน่ แต่มีพรหมอยู่พวกหนึ่งคือ พรหมชั้นสุทาวาส พรหมชั้นนี้เมื่อสมัยเป็นมนุษย์นั้นได้ปฏิบัติธรรมะ จนบรรลุธรรมขั้นพระอนาคามี จึงทราบดีว่าอะไรเป็นมงคล แต่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ ได้แต่เป่าประกาศให้เทวดาทั้งหลายทราบว่า อีก12 ปี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ให้คอยถามปัญหามงคลนี้กับพระพุทธองค์เถิด เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว คืนหนึ่งขณะที่ประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร ใกล้เมืองสาวัตถี ท้าวสักกะเทวราช ได้นำหมู่เทวดาเข้าเฝ้า และบัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่ง ทูลถามพระพุทธองค์ว่า อะไรคือมงคลของชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงหลักคำว่ามงคล ซึ่งมีทั้งหมด38ประการ มงคลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ยึดถือวัตถุ แต่ยึดถือการปฏิบัติฝึกฝนตนเอง แม้หลักมงคลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จะประกอบไปด้วยเหตุผลอย่างสมบูรณ์ไม่มีใครสามารถหักล้างได้ แต่ก็มิได้หมายความว่าคณาจารย์นักคิดเจ้าลัทธิทั้งหลายจะล้มเลิกความคิดเดิม หันมาเชื่อพระพุทธองค์ทุกคน เพราะล้วนแต่หนาแน่นด้วยทิฏฐิกันทั้งนั้น แม้จะรู้ตัวว่าตนเองนั้นผิด แต่ก็ยังยืนยันวาทะของตนอยู่ และสานุศิษย์ทั้งหลาย ของแต่ละสำนักก็ยังทำการเผยแพร่อยู่อย่างไม่หยุดยั้ง ประกอบกับนิสัยของมนุษย์เรานั้นมีความขลาดประจำตัวอยู่แล้ว ชอบทำอะไรเผื่อเหนียวไว้ก่อน จึงมีผู้ยอมรับนับถือปฏิบัติสืบต่อกันมา เกิดเป็นมงคลสองสายขึ้นพัวพันกันมาจนถึงปัจจุบันคือ มงคลที่หนึ่งคือมงคลของนักคิด เรียกว่ามงคลมี ยึดถือเอาว่า การมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นมงคล ซึ่งแต่ละที่แต่ละสมัยก็ยึดถือต่างๆกันไป ไม่มีอะไรแน่นอน ของบางอย่างบางทีถือเป็นมงคล บางที่อาจถือว่าเป็นอัปมงคลก็ได้ มงคลประการที่สองคือมงคลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่ามงคลธรรม ยึดถือเอาการปฏิบัติฝึกฝนตนเองเป็นเกณฑ์ เป็นสัจธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ใดปฏิบัติตามแล้วย่อมได้ผลแน่นอน มงคลของนักคิดนั้น มีผู้เสนอขึ้นมาแล้ว ก็มีผู้โต้แย้งลบล้างไป แล้วก็มีผู้เสนอขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆ จนหาข้อยุติไม่ได้ แต่มงคลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เมื่อทรงแสดงแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถหาเหตุผลมาลบล้างได้ แม้พระพุทธองค์จะทรงเปิดโอกาสให้คัดค้านวิพากษ์วิจารณ์ได้ตลอดเวลา ดังความในบทสรรเสริญพระธรรมคุณที่ว่า เอหิปัสสิโก เชิญมาพิสูจน์เถิดนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ